สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทยได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ทำไมพี่เบิ้มถึงบอกจำเลยว่า ไม่ให้จบเร็ว เพราะพี่เบิ้ม รู้อยู่แก่ใจว่า แนวทางสู้คดีของพี่เบิ้ม มันจะไปลำบาก และไปไม่ไหว ยังไงก็ต้อง สามศาลแน่ๆ แล้วแนวทางสู้คดีที่พี่เบิ้มวางไว้ มันอ่อนยังไง ทำไมไม่แก้ มันแก้ยาก เพราะจุดอ่อน มันดันอยู่ที่จำเลยเอง ถ้านายวางทางสู้ว่า เด็กเดินไปตายเอง แต่ลูกความกลับไม่เชื่อว่า เด็กเดินไปตายเองมันเป็นการสู้ที่ขัดกันอยู่ในตัว จะพินาศตรงนี้ เพราะพอขึ้นศาล อัยการจะถามว่าจำเลยเชื่อหรือไม่ ว่าเด็กเดินขึ้นเขาไปเอง ถ้าจำเลยบอกไม่เชื่อ ตามความจริงที่ตนคิด ทุกคนจะร้อง เอาเฮ้ย ไม่อ่านไลน์กลุ่มก่อนมาศาลเหรอ แต่ถ้าจำเลย บอกเชื่อครับ ก็จะโดนคำถามต่อไปว่า เคยบอก ไม่เชื่อ แล้วทำไมถึงมาเปลี่ยนใจมาเชื่อ มีเหตุผลอะไรหรือ จำเลยจะตอบทันทีว่า พี่เบิ้มบอกให้เชื่อครับ ฮ่าฮ่า มีใครมาส่องไหมคะ บอกทีมธรรมรังสี ด้วยนะ ต้องให้จำเลย เริ่มออกมาพูดบ้างว่า ทำไมถึงเปลี่ยนความคิด เชื่อว่าเด็กเดินขึ้นเขาเองได้ จะได้มีหลักฐาน ไว้อ้างในศาล ถ้าคิดหาเหตุผลไม่ออก ค่อยสิบอกให้ บอกไปเลย เพราะเจอขี้วัว เลยคิดว่า สัตว์ยังเดินได้ ทำไมเด็กจะเดินไม่ได้ แต่ถ้าถามต่อว่า เพิ่งรู้เหรอว่า เขา ต้อนวัวมาเลี้ยงบนเขา ก็ต้องตอบว่า เคย ได้ยินอยู่ครับ แต่ไม่รู้ว่าจริงไหม พอมาเห็นขี้วัว บนเขาเท่านั้นแหละ เขารู้เลยว่า จริงๆ วัวขึ้นเขาได้จริงๆ เด็กก็ต้องขึ้นได้ แคปคำตอบไว้ท่องนะพวยนะ นี่แนะให้อย่างแจ่มเลยนะ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่าจำเลยคนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของทีมทนายฉลาด หลอกรับค่าจ้าง งามๆหากินง่าย ยาวๆไปอีกหลายปี ฟันค่าจ้างไปปีละ สองถึงสาม ล้าน ได้สบายๆพวกโง่หลอกกินกันเอง กรรมเป็นกง ล้อ ล้อหมุนกำลังไป สิ่งที่คนไข้กลัวมีอยู่สองอย่าง หนึ่ง หมอรักษาไม่ตรงโรค สอง หมอเลี้ยงไข้ เลี้ยงไข้ คนไข้ ไปยาวๆ มีแต่ทำให้ คนไข้บอบช้ำ คนไข้เสียเงินไม่จบไม่สิ้น หมอได้เงินไม่จบไม่สิ้นเช่นกัน อันนี้ไม่ใช่แซะพวยนะ กินยาวๆ ให้เหลือแต่บ้าน ไม่มีฝาบ้าน ฮ่าฮ่าฮ่า ทนายชุดใหม่ อาจจะเข้าใจ และยอมรับในตัวจำเลย ดีที่สุดก็เป็นไปได้ จำเลยเคยยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้ เมื่อเคยให้สัมภาษณ์ไปในช่วงแรกๆมาครั้งนี้ จำเลยสามารถยืนยันว่าเป็นไปได้ ต่อหน้าบัลลังก์โดยไม่เคาะเขินแต่อย่างใด เพราะสามารถใช้จุดแข็งของตัวจำเลยเองได้อย่างหนักแน่น ความจริงไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกครั้ง สองผัวเมีย หาเงินจ้างทนายยาวๆไป ไปเลยนะ ของฟรีไม่ชอบ จำเลยสองผัวเมีย ไม่ต้องห่วงนะ ยังไงก็ติดแน่ๆหัวแข็งก็ปล่อยไปค่ะ ยื้อไว้นาน ทนายก็ได้ค่าจ้าง เยอะนะสิ ทนายบอจะรู้ไหม อากาศวันนั้น คือวันที่ร้อนสุดๆถึงสี่สิบองศา เด็กจะเดินได้ไกลแค่ไหน แพ้ตั้งแต่คิด สงสารป่าส้ม ฮ่าฮ่าฮ่า ใครๆก็ไม่เชื่อ อีควายแก่ นี่มันคือความคิดไอ้ตวม ว่าจะแถ ว่าเด็กขึ้นไปตายเอง ให้ไม่มีใครรับโทษ สมองควายๆของมัน คิดได้ยังไง ป้ายานได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า หุย อีขาหมู ไม่จ่ายเงินเหรอถ้ากูไม่มาตอบ ฮ่าฮ่าฮ่า กากแต่ทนายตั้ม ไม่เคยพูดนะคะ ว่าเชื่อว่าน้องชมพู่เดินขึ้นเขาไปเองคนพูดคือทนายเบิม สุรชัยชินชัยค่ะ แล้วตอนนี้ไอ้พวยจังไรก็เชื่อนะคะ พลิกลิ้นตามพี่เบิมของมันไงคะ ส่วนอีฉันเชื่อมาตั้งแต่ต้น ว่าเป็นไปได้ ไม่เคยปิดบังแต่ทีมใหม่ ลอกความคิดทีมเก่า โดยเฉพาะ ลอกของทีมผู้เชี่ยวชาญแต่จะไปรอดไหม นอกจากระดับ ไอ คิว ทนายต่างกัน ระดับคนหนุนทนายยังต่างกันเยอะ เจอยานคนเดียวยับเป็นแถบๆฮ่าฮ่าฮ่า ลุงพวยไม่รอดไม่รอดแน่ เกียมโอนเลยมึง ค่าทนายแพงมากฮ่าฮ่าฮ่า ทนายชุดใหม่อาจจะเข้าใจและยอมรับในตัวจำเลย ดีที่สุดก็เป็นไปได้ จำเลยเคยยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้ เมื่อเคยให้สัมภาษณ์ไปในช่วงแรกๆมาครั้งนี้จำเลยสามารถยืนยันว่า เป็นไปได้ต่อหน้าบัลลังก์โดยไม่เคาะเขินแต่อย่างใด เพราะสามารถใช้จุดแข็งของตัวจำเลยเองได้อย่างหนักแน่น ความจริง ไม่ต้องพูดเหมือนกันทุกครั้งก็ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า อันนี้ก็เป็นความคิดเห็น จากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ